สวัสดีครับ ผมเล่นะครับผมมาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์ครับผมอำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครนะครับผม วันนี้ครับผมมาติดตามหลังการใช้ที่สวนของคุณพ่อเรืองครับผมบ้านหนามแท่งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับผมว่าเป็นยังไงหลังจากที่คุณพ่อครับผมทดลองใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ O2 เอเวอเรสต์เนาะพ่อเนาะปีแรกครับผมมาดูกันครับผมสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมเป็นยังไงนะเนาะพ่อปีแรกนะครับผมที่ทดลองใส่
ก็ทดลองเที่ยวแรกเนาะมันก็ยังบ่ฮู้จักกันเท่าใดแต่ว่าก็ดีขึ้นอยู่ครับ
ดีขึ้นจากเดิมเนาะครับผม
ก็น้ำหนักก็คือไคแน่กว่าเก่าอยู่
ครับผมสวนนี่จักต้นครับผมไอ้ที่กรีดเปิดกรีดเนี่ย
เปิดกรีดประมาณ
เฉลี่ย300
300กว่าเนี่ยครับ
300กว่าต้นเนาะครับผมล่าสุดที่เอาไปขายนี่ได้ประมาณจักโลครับผมล่าสุด
ล่าสุดนี่เอาไปขายก็ได้180กว่าโลอยู่ครับ
อ๋อ180 300ประมาณ300ปลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
180โลจักมีดครับพ่อ
หกมีด
หกมีดขายเนาะ
หกมีด
โอ้ ก็ถือว่าออกพอสมควรอยู่เนาะพ่อเนาะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นี่คือผมเขามาเบิ่งปีแรกก็พอจนได้หัวเราะกันเนาะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ก็ใบเขียวพุบดีครับผม
ก็ไข้ขึ้นแน่อยู่ครับ
ไข้ขึ้นแน่เนาะครับผม เป็นไงยามเฮากรีดเนี่ยครับพ่อกรีดหน้ายางเฮาเป็นจังไดครับผมมีผลเสียหยังบ่ใส่ปุ๋ยน้ำ
มันก็กรีดใหม่ๆนี่ก็นิ่มดีอยู่ครับ
อ๋อจะติดตามผลงานเนาะปีแรกก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพ่อเนาะครับผมของใส่ตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม ไอพ่อฝากให้ผมจักหน่อยนะครับผมว่าไอพี่น้องครับผมที่ยังบ่เคยใส่น่ะไอความรู้สึกของพ่อผู้ใส่เองน่ะมันเป็นจังไดครับผมหลักๆข้อดีข้อเสียครับผม
ก็ตัวนี้ก็อยากให้พี่น้องที่บ่ทันเคยใส่เนี่ยก็ลองใส่ผมครับแต่ผมใส่นี่ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับ
อ๋อดีขึ้นเนาะ
ครับเพราะว่าน้ำหนักยางก็ดีขึ้น
ครับผม
ก็อยากให้พี่น้องลองเอาไปใส่เบิ่งครับ
ครับผมอ๋อ
ครับ ครับ
ครับผมปีนี้ก็สิใส่อีกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมตัวนี้มันบ่เนาะพ่อเนาะ O2 มันบ่ครับผม
ครับ ครับนี่แหละครับ
O2 เอเวอเรสต์กระสอบละ
O2
650 บาทนะคะ ตอนนี้
ครับผม
ค่ะ
สำหรับไอ้ลูกค้านะครับผมคนไหนที่อยากทดลองใช้ครับผมร้านปุ๋ย O2 เอเวอเรสต์ครับอำเภอสองดาวครับผมหรือสนใจสอบถามกับ 063 867 0917 สวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณพ่อนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ